อืมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมโกเคเซลูกรัก TY วันนี้คุณอยู่กับผมในเซิร์ฟห้าห้าห้าวันแรกด้วย เป็นวันแรกด้วย ก็ว่าจะลงอยู่แล้วนะครับ ก็มาลงพอดี
มานอนสิ
อ้อ
จะตีนะ
ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน วันแรก
ไปปิดประตู เอาไป
โอเคเวลสิบสอง
มาหาแม่เร็วมา
โอเคเวลสิบสองนะครับ
นอนลง
อ่ะสิบสามละ
แล้วไม่กลางมุ้ง
อ่า
นอน
โอ้ยนี่
เดี๋ยวเล่น
ตีห้าอีกไอ้แฟนโทรมาอีก
เล่นนานาก้านะ
แต่รู้ทำไมไม่โทร
อัพตัวแป๊บ มาเล่นด่านนาก้ากันก่อน
นอน
อ๋อเธอตอนนี้ตัวแผงน่าจะเป็นนี่ไออังนะฮะ
หลังลุก
วันแรก
บึกเลยนอนอย่างเดียว
ไม่นอน ก็ไม่รู้
เป็นวันแรก ที่เข้ามาเล่นนะ เพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดด้วยนะครับ แบตก็ ไม่ ผมผมไม่รู้ว่าจะตามพี่กี้กี้ทันหรือเปล่านะครับ พี่กี้เขาลงนะเซิร์ฟนี้ กิกี้นะครับ กิกี้ เดอะ ซูเปอร์สตาร์กิกี้ครับผม อ่าไปได้มาสุดน่าจะเวลยี่สิบนะ วันแรกนะครับ เราพยายามหาตัวแดงหา เอส เอส อาร์ มาแบกทีมก่อนนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ตัวจำกัดเวลาก็ ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็น พวกอะตอมิกก็ได้นะครับ ไม่แน่ก็ทัดนะ หาตัวตีหมู่นะครับ ขอแค่นี้นะครับ ถ้าถ้าตัวตีเดี่ยวมันเล่นยากอยู่พอสมควร นะครับ ได้ได้วัคซีนแมนผมก็เอานะ วัควัคซีแมนผมก็เอานะครับ จริงๆก็จะ stream ให้ดูแต่ว่า จะเปิด stream มันมีปัญหาไง ก็น่าจะได้ ได้คลิปยาวอะคลิปเนี้ย น่าจะคลิปยาวพอตัวนะ ก็อัดมาเป็นเวลา บอกไม่ได้แล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปตัดด้วยนะ เสียงเกมมันน่าจะดังเกินนะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้ยินเสียงผมพูดเนาะ เพราะว่า ไมค์มันอยู่แค่เนี้ย ก็น่าจะเล่นผ่านด่านไปอีกสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะสุ่มตัวให้ดูละ จะสุ่มตัวเหลืองให้ดูนะครับ อือหือเออยังไม่ขึ้น อันนี้จะขึ้นละโอเคอารีนานะครับ โอ้ไต่อารีนานะครับแกน่าจะได้เพชรเยอะอยู่พอตัวนะ โอเคไปไต่กันเลย ก็น่าจะผ่านแบบชิวๆอยู่ละโอเคออโต้สามไปเลยนะครับ สี่ร้อยเพชรเหรอ ผ่านได้อยู่นะ ตอนต้นเกมเนี่ยถ้าค่าพลังเราสูงกว่าประมาณร้อยสองร้อยนี่ก็สามารถชนะได้แล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนนี่ก็อีกอย่างนะครับ มาเราเล่นจนกว่าจะครบห้าตานะครับ เพราะเราจะเก็บเพชรไว้ซื้อตัวแดงและสุ่มนะ ตอนนี้ถ้าซื้อตัวดำมันจะไม่คุ้ม โอ้โห อันนี้วัคซีนแมนนะ เสียงรบกวนทั้งนั้นนะฮะ ดีก่อน อันนี้น่าจะเป็นคนนะ อ่ะเอาเอาคนนี้ก็ได้ <laughs> รู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้นะ สามเพชร ครับ อือหือ อื้อหือ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ตัวปลอมเนาะ แต่ว่าตั้งชื่อ อาร์ พี จี เลยเนาะ เขาประกาศเลิกเล่นแล้ว ใช่ไหม จำไม่ผิดนะ ประกาศเลิกเล่นไปแล้วนะ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น เนี่ย โอ้โหได้เพชรหนึ่ง เศร้าเลย ถึงกับเศร้าอ่ะ อันนี้ผมเล่นมา ยี่สิบ นาทีแล้วเหรอเนี่ย อ่า ไอโค้ด ไอโค้ดที่เก่าๆก็ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ใช้ได้แต่ อ่า โค้ด อันนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าโค้ดใหม่ออกมายังนี่โค้ดนะครับ โอ พี เอ็ม Go ครับผม เนี่ย อัน อันนี้คือใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ฮีโร่เอ็กปีศาจ ลุยตลอดอะ ลุยจนกว่าผมน่าจะเวลยี่สิบอะ โอเค นกโปร อืม ยังใส่ไม่ได้ งั้นเอามาแทนหน้ากากหวานแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เป็นวันหยุดผมพอดีนะ อาจจะได้ชมคลิปด้วยนะ อ่า ตอนนี้มีตั๋วเท่าไหร่ อยากซื้อประมาณสักสิบหกใบนะตอนนี้ สิบหกใบได้หรือเปล่า ขาดอีกกี่เพชรเนาะ ไอดีนี้ผมอาจจะเติมเอาฟูบุกินะ แต่ไม่รู้ตอนไหนนะครับ ต้อง ต้องเล่นด่านอีกแป๊บนึงนะฮะ อ่า อืม เดี๋ยวเล่นอันนี้ให้ผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวอัพตัวก่อนเลยก็ได้นะ ตอนนี้ อ่ะ จะได้ค่าพลังขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้ตามเขาทันนะ โมเมงต่อเลย เพิ่งเข้ามาตอนเย็นนะ โอเค เวลสิบเจ็ดแล้วนะฮะ เดียน้อยจะจะขึ้นหนึ่งดาวแล้ว สู้ไปเลย หน้ากากหวานโชว์พาวแน่นอนครับ ไอดีนี้ผมอาจจะปั้นหน้ากากหวานนะ คุณคอยดูเลยว่าหน้ากากหวานที่แรงที่สุดในเซิร์ฟเป็นไงครับผม จะทำเจ็ดดาวได้ไหมนะครับ ห้าดาวเอาให้ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้นะฮะ โอเคครับผมขึ้นเลยครับ <coughs> พยายาม พยายามดันพลังที่สุดแล้วนะผมเนี่ย อ่ามุมนี้หนึ่งดาวผม จะดันทันหรือเปล่า ไอดีนี้อ่าเซิร์ฟนี้ผมอาจจะ เล่นไม่ได้นานมากนะครับ แต่ก็จะเล่นจนกว่าแบบ นั่นแหละ จะเล่นจนแบบ อืมเอาให้ตึงไปเลยนะ อ่ารับเพชรก่อน โอ้โห โอเคเรามา พานายกันต่อนะฮะ อันนี้อัพตัวละ นี่เสียงเพลงกันหรือเปล่า โอเคได้ยินแล้วเนาะ ก็ หน้ากากหวานตอนนี้ ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะเป็นตัวที่สามารถตีเดี่ยวได้แรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเอ่อ เล่นนานๆแล้วก็น่าจะเป็นโซนิกนะครับตีแรงนะ สำหรับสายฟรีเนาะแบบไม่มีตัว S เอส อาร์ บวกประมาณนี้ โซนิกตอบโจทย์มากครับผม เริ่มตีไม่เข้าแล้ว <laughs> เริ่มอันนี้เริ่มตีไม่เข้าแล้ว ก็โซนิกเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากนะครับ ก็ในตอนเซิร์ฟหลักที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เขายังใช้โซนิกกันอยู่นะครับ ผมก็ยังใช้นะเพราะว่ายังไม่มีตัวอะไรมาแทนนะครับ นอกจากจะรอตัว ยู อาร์ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะรอยาวๆอยู่เหมือนกัน ผ่านด่านมันนานปะ มันนานเกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดช่วงนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปตรงสุ่มเลยก็ยังได้นะครับวันนี้ก็ขอแค่ สุ่ม เอส เอส อาร์ ออกก็พอ แค่พอนะฮะแค่พอมา ใช้ประมาณ สามพันสามร้อย ป่ะ น่าจะประมาณนั้นอะเพชรนะ คือเราต้องหา เอส เอส อาร์ มาแบกทีมมันก่อนนะ ขอแค่ได้ในโลที่สามอะถ้าไม่ได้ในโลที่สามก็จะปิดคลิปไปเลยนะครับ เพราะคลิปมันจะยาวเกิน ขี้เกียจไปฟาร์มเพิ่ม คำเดียวเลยขี้เกียจ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ stream ให้ดู นะฮะ stream ให้ดู โอ้โหเตะแรงซะเหลือเกิน อยากได้หน้ากากหวานวีสองเลยตอนนั้น ก็ แจกอยู่แล้ว ถ้าอยากได้ก็จริงๆก็ต้อง เก็บเพชรซื้อนะครับหน้ากากหวานวีสอง แบบถ้าอยากได้แบบสายฟรีนะ ก็วันนึงน่าจะได้ประมาณสัก สองแสนได้อยู่ครับ เพชรก็ต้องถึงนะ ถ้าเพชรไม่ถึงก็ไม่ได้นะครับ ก็ได้อยู่แล้วนะครับเก็บประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนน่าจะได้ ก็เอาเร็วๆนี้ ไอ ดี หลักของผมจะได้ เจนอส วี สอง นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วจะเอาเข้าทีมหลักแทนโซนิกเลยนะครับ เออเข้าทีมหลักแทนโซนิกนะครับผม ว่าโซนิกมันตีแรงก็จริงนะครับแต่ว่า มันบางอะนะครับโดนใน เอส เอส อาร์ บวก ส่วนทีก็ตายแล้วล่ะ <laughs> มันไม่เหมือนซอมบี้แมนกับอาชูล่าของผมไงในด้วง เอส เอส อาร์ บวกนะครับ มัน มันถึกนะด้วง เอส เอส อาร์ บวกผมเนี่ย อัดเลือดแบบสุดสุดละ <laughs> โอเคเดี๋ยวอัพตัวละครกันก่อนเดี๋ยวตีมันไม่เข้านะ <laughs> ตีไม่เข้าชิบหายแล้ว อัพตัวละครเนี่ย ตอนนี้ตัวละครอุ่นยังสี่ตัวอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้สุ่มอะไรสักครั้งเดียวเลยนะ มีแต่คนได้วัคซีแมนเนาะ เห็นอยู่นะวัคซีแมนกับพูลีเนี่ยออกเยอะจัดเลย ผมจะออกวัคซีแมนหรือพูลีวะ วัคซีแมนก็ได้นะครับพูลี พูลีถามว่าเล่นได้ไหม มันก้ำกึ่งว่าเล่นไม่ได้นะส่วนวัคซีแมนพอได้อยู่นะครับ เพราะว่ามัน โจมตีสามตัวหน้าไงแล้วแบบมันติดอ่าเผาไหม้นะครับ น่าจะเล่นได้อยู่ นิดนึงนะครับ แค่เล่นได้นะครับไม่ได้เก่งอะไรนะเล่นได้เฉย ถ้าได้ตัว เอส เอส อาร์ มาแทนที่ก็จะเอาออกอยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็ขาดสายพลังด้วยนะ ฮ่า เซิร์ฟนี้ผมจะเติมด้วยนะ เติมแค่ฟุบุกิร่าง เอส เอส อาร์ เฉยๆนะ เอามาผ่านด่านเฉยๆนะ อ๋อ เดือนหน้านะถ้ายังเล่นถึงอยู่น่าจะเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวประมาณกลางเดือนนี้นี่แหละ ก็กลางเดือนนี้นี่นะครับก็ ไม่แน่จะจะไม่ได้เติม ไอ ดี นี้อาจจะไปเติม ไอ ดี หลักนะใน ไอ ดี หลักก็มีตัวแบกอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องเอาก็ได้หรือเอาก็ได้นะ มาทุกคนถ้า ตัวม่วง หนึ่งใบวันเนี้ยถ้ามันออก เอส เอส อาร์ นะผมจะเปิดหน้าเลย ผมเปิดหน้าจริงครับผม แต่ถ้า วันนี้ เอส เอส อาร์ ออกในตัวแดงสองตัวในโลที่สาม ผมก็จะเปิดหน้าเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นไง ข้อตกลงนี่ โอกาสไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้าผมหรอก มันไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ได้เห็นหน้าผมด้วย เดี๋ยวผ่านด่านก่อนนะผ่านด่านนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับ อีกสองตานะสองตาอีกสองตา ถ้าโลแรก ตัวเหลืองออก เอส เอส อาร์ ก็น่าจะดีป่ะ เนวซากาดมาหนึ่งครั้งครับผม ผมจะบอกว่าคนไทยมาเซิร์ฟนี้เยอะมากนะครับ และรวมถึงชาวต่างชาติและคนดังก็มานะครับ ซุปเปอร์สตาร์กิกี้ก็มาลงเหมือนกันครับไม่รู้ว่าจานเจมจะมาหรือเปล่านะครับ และเต่าเชเต่าเช จะมาหรือเปล่าครับเต่าเชนะ เต่าเชมาอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะเต่าเชนั่นจะเป็นสายเติมอยู่แหละ และเขาดันพลังเก่งด้วยนะถ้าจานเจมาเนี่ย เก่งจัดเลยดันพลังนะครับสู้ไม่ได้หรอก คนเติมเยอะแต่คนไม่เติมอ่ะ มันต่างกันนะ แต่ว่าคนไม่เติมเนี่ยโอกาสขึ้นที่หนึ่งของพลังก็มีอยู่นะครับอย่างจานเจมเนี่ย แต่ก็ประกาศเลิกเล่นเซิร์ฟหลักนะครับ เนื่องจากว่า มีคนเติมไอ้แบงค์ส้มเข้าไปในไอดีจานนะครับก็เลยเลิกเล่นนะครับ เพราะว่าจานเขาบอกว่าเขาจะเล่นเป็นสายฟรีนะครับ มาเติมแบงค์ส้มให้เขาอย่างเงี้ยเหมือนสายเติมนะครับเขาก็เลยเลิกเล่นนะ ก็ไม่รู้ตัวคนเติมให้นะฮะ แต่ก็เหมือนแบบยังไงอะ ไม่อยากให้จานเล่นต่อเดี๋ยวมันจะเทพเกินประมาณนี้ครับ เข้าใจอารมณ์เปล่า ก็ ก็จานยังเล่นอยู่นะ ก็พลังน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับสายฟรีและเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ อันดับพลังอยู่ที่หนึ่งด้วยนะครับเซิร์ฟหลักจานเนี่ย โอเคน่าจะแพ้นะ ไม่มีตัวอยู่ จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยจะตาย เฮ้ยจะตาย อย่าตายอย่าตายอย่าตายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจบไปเกิน นายตอนนี้คือจบเลยนะมันจะได้ดาวแบบสองดาวอะ โอเค โอเคผ่านโอเค
ซื้อทะเบียนรถคันเก่านะเก้าหนึ่ง
โอเคก็ ไปไปสุ่มกันดีกว่านะครับเรารับของก่อน
เก้าหนึ่งก็อยู่ที่บ้านนี่ไม่ขึ้นเมนอ่ะศูนย์เก้าหนึ่งเลย
อืม ปึ๊บอ๋ออันนี้น่าจะได้อะไรเพชรเปล่า
ในสตาร์ทเครื่องให้กูบ้างเปล่าไม่รู้
เพชรกับผมโอเคพอแล้วเนาะเพชรตอนนี้ โอ้ยโอ้ยตัวดำฟรี ดาร์กชายเข้าน่าจะท็อปเซิร์ฟน่าจะจัดอยู่นะ ไม่เอาหรอกครับซอมบี้แมนนะ อันนี้ก็ไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวไว้เล่นนอกรอบนะ
ลีลากูกูไม่ขายให้แล้ว เข้าบัญชีกูแล้ว
หืมอยากรู้จริงๆเลยใครได้ที่หนึ่งเนี่ย โอ้พดเวลยี่สิบแล้วด้วย ขาดกี่ไป อ๋อซื้อได้เลยเนี่ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวสุ่มนี้ครับ สุ่มกันสุ่มกัน ของฟรีไม่สุ่มได้ไงอ่ะมนุษย์คนนิ่งนะครับ ไป สิบใบกันเลย โอ้ ข้ามเลยนะ เพราะว่าม่วงมันไม่ออกอยู่แล้ว โอเคทุกคนมา ล่ำวันนี้ต่อนะโลแรก โลแรกมันไม่ออกอยู่แล้ว เราจะไปหวังโลที่สามนะ เปิดปั๊บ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  ตัวอะไรเอ่ย บิทคิงนะครับ เปิดมาโลแรกก็บิทคิงก็ออกแล้วมันเหมือนการันตีบิทคิงด้วยนะ
ขาวไปไหนวะ
โอเค ไปโลที่สองครับผม เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบเอานะครับ จนกว่าจะถึงเลเวลยี่สิบนะครับ ตัวอะไรเอ่ยสุดยอดสเตียรอยด์โอเคเกานะ อ่าโอเคเกาเป็นตัวตีหมู่นะ ที่ อืม มันจะดีก็ มันก็ไม่ค่อยดีอะแต่ว่าตีติดกระดูกหักอยู่ มา โลนี้เนี่ย ทองต้องออกแล้วไหม ทองต้องออกแล้วไหม ม่วงออกโอเคทุกคนจะปิดคลิป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มันไม่ออกนะจะออกโลที่สี่นะ โอ้โหแล้วก็จะโลที่สี่
เอาแล้วใครไปสอนมันอ่ะ
อือหือ แต่ละตัวนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยอะแต่ละตัว คือไม่ได้อะแต่ละตัวนี้ไม่ได้เลยอะ จริงๆไม่ได้เลยจริงๆนะ เดี๋ยวเอาเอาเอาวิสาใต้ดินก่อน โอ้ยเฟลว่ะ เฟลว่ะทุกคน เฟลเลยอะ เดี๋ยวกดข้ามเลยนะเพื่อความรวดเร็วของเรานะ เฟลอะ ไม่ได้เลยอะเฟลอะ
ไหนไหนไหนทำให้แม่ดูดิ
เฟลแดก <laughs> ปกติในโลโลที่สามเนี่ยน่าจะออกได้นะนะแต่ก็น้อยน้อยน้อยเหมือนกันนะโลที่สามจะออกนะน้อยเหมือนกัน ก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อัปเดตทุกวันอยู่แล้วบ๊ายบายไปจบ.